สวัสดีค่ะ เราจะพาเด็กน้อยมาเบิ่งเมล็ดพันธุ์ผักจ้ะ ดอกไม้ <laughs> ช่วง påske นะคะ ไป เขามีแวร์ด้วย How much for 99?
100 for 94.
โอเค
95.
เนี่ย ไปดูข้างในกันจ้า Kanin.
Kanin.
นู่นน่ะไก่ โอกุดดูสิ โอกุดไก่ โอกุดชอบไก่
Hare, står det.
โอกุดไก่เห็นไหม สวยๆ จ้ะ กล้วยไม้สวยๆ ค่ะ จ้า โอเค ดูสิ นี่ไง påskeegg โอ้ย
Buy this one and put it.
Yeah.
Color you want?
ไหนดูสิ
See cow or see which color?
นี่ take this one.
This color?
โอ้ นี่ไง เห็นไหมนี่ 19 เออ นี่ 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 นี่
Okay. Det her
Det ser ut som vaktelegg.
Ja, det er litt store ører.
Ja. Herre her. Herre kan det være.
เอานี่ใส่นี่วัตตา มนุษย์นี่ ครับลูก
Der står det at den
โอ้ย โอ้ โอกุดนี่
Rabbit.
โอกุดใส่นี่ลูก วัตตา วัตตามาใส่
Den
เทศกาล อันนี้เป็นเทศกาล
Sånn du kan åpne den? Nei?
Påske.
Ah.
Happy Easter.
Her er sånn påske...
Påskeegg, ja.
Ja, som du kan åpne.
Glassegg.
กระถางลด 30% ค่ะ ตีอยากได้กระถางไปปลูกอันนี้เนาะ ปลูกสลัด เดี๋ยวไปดูต่อ เดี๋ยวพี่ดูดอกไม้
Påskehare. Vinterblom.
ดอกตัวนี้สวย โอ้ย สวยเนาะ
Her lukter katt.
สวยเนาะ Smell? Milk cat. <laughs> อันนี้สวยค่ะ
En blomst som lukter kattpiss.
เดี๋ยวจีจะไปเบิ่งเมล็ดพันธุ์ผักจ้ะ ไปดูเนาะว่าเราจะได้พันธุ์ผักอหย่างไปปลูกปีนี้นะคะ โอ้ อันนี้ก็จะมี ดูสิมีอะไร ดูสิมีอะไร เลมอนเหรอลูก อุ้ย อันนี้มันเหมือน เอ้ย อันนี้เหมือนไอ้ของไทยเฮาเลยจ้ะ เดี๋ยวดมดูหน่อย เลมอนเหรอลูก ใช่ อันนี้มันเหมือนไอ้กลิ่นคล้ายๆของไทยเฮาจ้ะ
Kumquat, heter det. Kumquat.
ส้ม ส้มจี๊ดนะคะเนี่ย
Det er Orikana.
ส้มจี๊ด
Oriana.
Stammet kumquat.
ส้มจี๊ด อันนั้นเป็น อุ้ย ดูสิ
Kalamondin.
ป๊าป๊าดูสิ เลมอน
Citrina.
Citrus lemon.
เลมอน ไป มันดูอย่าดึงนะ ดู อย่าแกดึง ไป ไปดูสิ ไปดู planta ไปดู planta สิ อุ้ย have chili นี่ไง See ป๊าป๊า have planta already นี่ค่ะ มีเพิ่นอันนี้แล้วนะคะ
Tomat.
Chili อุ้ย มีดอกแล้วลูก เห็นไหม แต่ว่าพันธุ์นี่บ่รู้ว่าเผ็ดบ่เนาะจ้ะ ดูสิ อันนี้ปาปริก้า This paprika big one. อันนี้ดอกไม้จ้ะ แต่ดูราคาก่อนเนาะ อันนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้คือสะระแหน่แท้พี่น้อง ไม่ใช่สะระแหน่อะไรนะ เหมือนกะเพราเลยค่ะ กินเหมือนกะเพราเลยค่ะ แต่ว่ากลิ่นจะบ่แรงเท่ากะเพราเนาะ ครับลูก เหรอ เดี๋ยว ตีจะลองเอาไป จ้าลูก เดี๋ยวตีจะลองเอาไปจักต้นหนึ่งบ่เนาะ หรือยังไง เดี๋ยวดมดูก่อนนะคะ กลิ่นมันจะบ่แรงทออันนะคะ เดี๋ยวก่อนค่อยดูเนาะ โอ้ย แนบ flower จะมาหาพันธุ์ผักไปปลูกจ้ะ อันนี้ C A B C C 59 60 จ้ะ ซองนี่ 60 เม็ดบ่หลายจ้ะ ดูไปเรื่อยๆก่อนจ้ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นดอกไม้นะคะ ดอกไม้ วันนี้ไง แต่ว่าตีมีแล้ว ตีบ่เอาจ้ะ ผักชี พริก อันนี้ไออะไรนะ จำชื่อบ่ได้ เอ้ย รู้อยู่ แต่ว่ามันจำไม่ได้ ที่นี่ก็จะมีคะน้า คะน้าฮ่องกงนำจ้ะนี่นะคะ คะน้าฮ่องกง คะน้าดอกเนาะ นี่ค่ะ เคก็ประมาณเท่าไหร่นี่ ราคา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องค่ะ สวัสดีทักทายกันยามมื้อเช้านะคะ เช้าวันของวันพฤหัสเนาะนะคะ ตีกะมื้อนี้นะคะ มื้อวานตีไปซื้อกล้าผักแล้วกะเมล็ดผักมานะจ๊ะเนาะ กะไปหาเบิ่งแมงลักนะคะ เมล็ดแมงลักเนาะ เพราะว่าไอ้ตีเพาะไปมันเป็นเมล็ดเก่านะคะ มันบ่ขึ้นเนาะ กะเลยได้ไปหาใหม่นะคะ แต่ว่าก็บ่รู้ว่ามันจะแม่นบ่เนาะ ตีก็ซื้อมานะคะ เมล็ดพันธุ์ เมล็ดพันธุ์แพงจ้ะพี่น้อง แต่ยี่ห้อนี่จะถูกแน่ค่ะ จะถูกแน่เนาะ ลักนี่แหละ ตีก็เลยซื้อมานะคะ นี่ เบิ่งเมล็ด เมล็ดเนี่ยค่ะ ได้น้อยหนึ่งจ้ะ แต่ว่าราคาเพิ่นกะ ยี่ห้อนี่จะถูกนะคะ ตีก็เลยได้มาเนาะ แล้วก็ไปได้ดอกไม้นะคะ ตีมักปลูกดอกไม้อันเนี้ยค่ะ ดอกอันเนี้ยนะคะ เพิ่นจะบานดนแล้วก็เพิ่นจะทนกับอากาศหนาวได้ดีนะ ตีมักซื้อมาปลูกนะคะ แล้วก็เพิ่นสามารถเก็บเมล็ดพันธุ์ เก็บเมล็ดของเพิ่นนะคะ ไว้ปลูกปีต่อไปได้นำนะคะ อันนี้มันจะเป็นแบบซ้อนเนาะ มันจะมีหลายอันนี้ค่ะ ดอกมันจะมีหลายอย่างเนาะ บางอันก็จะเป็นหลายๆ สี บางอย่างก็เป็นสีล้วนเลยค่ะ แล้วก็บางอย่างก็จะเป็นแบบดอกน้อยๆ นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแบบซ้อนนะคะ ดอกจะใหญ่แน่นะคะ อันนี้กินได้นะคะ ตีก็เลยซื้อมาเนาะ ตีมาปลูกนะคะ นี่ แล้วก็เป็นบวบ บวบหวานจ้ะ ซุกินี่เนาะ นี่ ซื้อมาคือกันค่ะ ปีที่แล้วซื้อแบบหน่วยกลมมานะคะ ตีคิดว่าเพิ่นเหมือนกับ เพิ่นบ่ค่อยอันนี้ปานใดค่ะ คือการปลูกของตีนะ ปีที่แล้วอากาศอาจจะเย็นนำค่ะ มันก็เลยเฮ็ดให้หน่วยเพิ่นน่ะเน่าเนาะจ้ะ แล้วก็ลูกบ่ค่อยดกเนาะ ตีก็เลยเอาแบบที่เคยปลูกมาปลูกเนาะจ้ะ แล้วก็ไปซื้อแตงกวาเนาะ อันนี้มีถึง 10 เม็ดบ่ดอกจ้ะนี่ แตงกวาแบบเนี้ย มันจะเป็นลักษณะแบบว่าไอ้หน่วยมันจะเป็นปุ่ม เป็นพวงเนาะนะคะ ตีก็เลยซื้อมา แต่ว่าหน่วยก็จะบ่ใหญ่นะคะ ซื้อมาทดลองเบิ่งนะคะ บ่ทันได้เคยปลูกยี่ห้อนี้เนาะ เพราะส่วนมากจะซื้อแบบของไทยเฮามาปลูกเนาะค่ะ หน่วยน้อยๆ เนาะ แต่ปีนี้จะลองเบิ่งแบบนี้นะจ๊ะ <coughs> เสียงแหบอยู่จ้ะ แล้วก็ไปได้ต้นกล้าพริกนะคะ สี่ต้นนี่เนาะ 149 โครนนะคะ ถ้าซื้อต้นเดียวก็ 49 โครนเนาะ เออ ตี 19 49 90 ก็ตีไปซะ 50 โครนจ้ะ ต่อต้นเนาะ อันนี้เป็นมะเขือเทศ ที่จริงตีเพาะไว้หลายอยู่ค่ะ หลายพันธุ์อยู่เนาะ แต่ว่าตีก็เลยซื้อมาเนาะ นี่ ก็เดี๋ยวถ้าเพิ่นออกแขนง ก็เอาแขนงมาชำต่อได้อีกจ้ะ ค่ะ แล้วก็มีพริกหยวกหวานนะคะ แบบนี้เนาะ เพราะพริกหยวกหวานตีกะเพาะคือกันจ้ะ แต่ว่าบ่ได้เพาะหน่วยใหญ่เนาะ เพาะหน่วยน้อยจ้ะ อันนี้เป็นพริกหยวกหวานหน่วยใหญ่แบบนี้ค่ะ ตีเด็ดยอดไปแล้วนะคะเนี่ย เพราะว่าจะให้เพิ่นแตกกอนะจ๊ะ แล้วก็ตีได้อันนี้มาค่ะ เพิ่นจะคล้ายๆ กะเพรานะคะ กลิ่นจะคล้ายๆ กะเพรา ผสมกับโหระพา ผสมกับแมงลักจักหน่อยเนาะ แต่ว่ากลิ่นจะบ่ค่อยฉุนเท่ากะเพราบ้านเฮานะคะ หรือตีคิดอีกแบบหนึ่ง หรือว่าเขาหยังเกาะ มันยังแบบต้นอ่อนอยู่จั่งซี้ค่ะ กลิ่นอาจจะบ่ทันได้ฉุนจั่งซี้นะ มันเหมือนคล้ายๆ กะเพราแดงนะคะ ตีเห็นเหี่ยนๆ คือตีเด็ดยอดมันออกเนาะ ให้เพิ่นแตกใหม่เนาะค่ะ นี่ เดี๋ยวลองเบิ่งเนาะ กลิ่นก็คล้ายๆ กะเพราอยู่จ้ะ แต่ก็บ่ได้คักปานใดเนาะ มันเหมือนผสมนะคะ พันธุ์ผสมเนาะ แต่ว่าเพิ่นจะลำต้นเพิ่นเนี่ยค่ะ จะเป็นขนเหมือนกะเพราเลยจ้ะ ลักษณะจะออกเป็นเหมือนกะเพรา แล้วก็ไปได้พริก พริกเพิ่นออกดอกแล้วจ้ะนี่ มันเผ็ดอยู่จ้ะ ตีก็เลยซื้อมาเนาะ ซื้อมาทดลองปลูกหลายๆ แบบจ้ะ เอาไว้ถ้าตาก ถ้าเกิดว่ามันสุกก็สิ เฮาเอาไว้ถ้าตากเก็บเม็ดตากแห้งก็ได้จ้ะ ถ้ามันกินดิบมันบ่แซ่บเนาะ เฮาก็เอาไว้ตาก เฮ็ดเป็นพริกแห้งนะจ๊ะ เพิ่นออกดอกแล้วค่ะ ตีก็เลยซื้อมาเนาะ นี่ก็ได้ ในรอบนี้ก็ไปเบิ่ง ที่แรกอยากไปเบิ่งเมล็ดพันธุ์ผักนี่ล่ะจ้ะ บางเทื่อมันจะลดราคาแบบว่าซื้อสามแถมหนึ่งซี้ ซื้อลด 30% นะ จั่งซี้นะคะ แต่ว่าปีนี้ไปยังบ่ได้ลดนะคะ หรือว่าติไปแบบว่าเร็วโพดจั่งใดบุเนาะ เดี๋ยวรอเบิ่งนะคะ อาจจะไปเบิ่งเรื่อยๆ จั่งซี้เนาะ แล้วก็เฮาก็จะ อันไหนที่มันน่าสนใจเฮาจะซื้อมาทดลองปลูกเบิ่งจั่งซี้ พาพี่น้องไปช้อปปิ้งนะคะ แล้วก็ไปได้หยังมาแหน่ก็เอามาให้เบิ่งเนาะนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ก็น้องนกน้องไก่ของตีก็กำลัง เริ่มที่จะให้ไข่นะคะ เมื่อวานก็เก็บไข่นกได้ห้าฟองนะคะ ยามมื้อเช้าสอง ยามช่วงบ่ายๆ อีกสามนะคะ แล้วก็ไก่ก็ไข่มื้อละฟองนะคะ ซึ่งสองโตน่ะ สองโตที่ซื้อมาคู่กันน่ะ ยังบ่ได้ออกไข่นะคะ ออกแค่โตเดียวเนาะ นั่นล่ะจ้ะ ก็มีไข่ให้เก็บได้ทุกมื้อจั่งซี้นะคะ แล้วก็ตอนนี้ตีกำลังเฮ็ดเป็นการฟักไข่นะคะ เพื่อที่จะเอาโตน้องนกเนาะ เพราะนกมันใช้เวลา นกกระทาน่ะค่ะ ใช้เวลาบ่โดนนะ จากที่ตีไปศึกษาเบิ่งนะคะ ใช้เวลาประมาณ 2 เดือน เพิ่นก็สิสามารถออกไข่ให้เราได้เก็บแล้วนะคะ ทีนี้ตีก็เลย เด็กน้อยเพิ่นอยาก นั่นล่ะค่ะ อยากเลี้ยงนกน้อยนะ ก็พอดีหมู่เพิ่นมีไอ้เครื่องนะคะ เครื่องอันเพาะไข่เนาะ ก็เลยได้ไปเอามาของเพิ่นมานะคะ แต่ว่าก็มีการเปลี่ยน แลกเปลี่ยนกัน คือว่าเฮาฟักแล้วเฮาก็แบ่งให้เพิ่นไปนำจั่งซี้นะคะ <coughs> นั่นล่ะจ้ะ ก็ค่อยมารอเบิ่งนะคะ เพราะตีกับเอาลงเครื่องวันที่ 5 เนาะ มันใช้เวลาฟักนะคะ ประมาณ 3 อาทิตย์ 3-4 อาทิตย์ได้นะคะ แต่ว่าก็มาเบิ่งนำกันเนาะว่ามันจะออกมา มันจะเป็นตัวนกหรือว่ามันจะบ่เป็นนะคะ โอเคค่ะ จั่งใดตีก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆ เนาะค่ะเนาะ เพราะช่วงนี้อาการกะเสียงก็ยังบ่ทันได้กลับมาเป็นปกตินะคะ ก็ยังมีหวัด มีไอ มีจามอยู่นะคะ ก็เลยยังบ่ได้อยากออกมาเฮ็ดคลิปปานใดเนาะ เพราะว่าย้านพี่น้องแบบว่ารำคาญเสียงของตีจั่งซี้นะคะ แต่ว่ามื้อนี้ได้ มื้อวานไปช้อปปิ้งมาก็เลยอยากเอามาให้เบิ่งเนาะว่าได้หยังมาแหน่จั่งซี้ค่ะ ของที่เราซื้อมาเนาะ โอเคค่ะ คลิปวิดีโอนี้ก็จะลาพี่น้องไปแล้วนะคะเนาะ ทักทายกันพอหอมปากหอมคอค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจคือเก่าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย